สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 ตุลาคม 2566 นะครับ ช่วงบ่ายก็ มาตัดแต่งต้นไม้นะครับวันนี้ มาตัดต้นกฐินเทพานะครับที่มันตายแล้วนะครับตัดออกไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะ ทำการปลูก ต้นไม้ต้นใหม่แทนนะครับตรงนี้เป็นบริเวณที่ทางด้านใต้นะครับต้นไม้ไหม้และไฟไหม้ แล้วก็ทำการตัด ต้นที่มันไหม้ออกนะครับไหม้แล้วมันตายนะครับยืนต้นตาย ออกให้เตียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการปลูกต้นไม้ใหม่นะครับ ต้นที่ยังเป็นอยู่ก็ แต่งครับ แต่งกิ่ง แล้วจะถอน เอาไว้เผาถ่านนะครับบำรุงดินกันต่อไปนะครับ